บัดนี้เป็นครั้งที่73ดววันที่กราคมสองพนาราข้าพเจ้านฐรัะคระมิตราขอเป็นวาจาชายาพุทธมนตร์ไเป็นพุทธบูชายสาวผูชายเป็นอาจฉริยะผูชาองค์พระัมภีร์นราอาณาจักรอรุณบุรเดชลลลลาลลลดลลลงลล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 ลอลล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 ลเลลาทลลงหลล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 ลนลใลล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 ลาลลลลสมาธิลก่การสวดาต่อไป กมเทวดาสมรติจักราเทสุนราชจันตรุเทวดาคาตาสัตมุนิราชจตจำนสมุขตางสักีกมีสรุปเป็ิสทเกณลเกมีมาณีที่เป็นคาเมตรวนาแเดเคห่งัุเหตถเกียเตมภูมิจยันดุเทวดาชราธารวิสเมยละกัคทพนาคาทิตันตาสันติเกยังมุนีว่าจังสาทุเมสีสมตุธรรมสาวนกรวยยมทันตาธรรมสาวัญการยยมทันตาธรรมสาวนกการวยยมทันตาโนมตสาวเก้ตัวแตสมมาสมุทรส ข้มุตตะสาวกตระตะสมาสัมพุทธัสสะมุตตะสาวับตระตะสมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจะกิเลสคาถาณทิเมนสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะชนะสุติเวหนตุสัพพทานณทิเมนสารนังอัญญมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะชนะสุนติเมหนตุสัพพทานณทิเมนสารนังอัญงสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะชนะสุนติเมหนตุสัพพทา มืสวดมหาการมณโกนาโถติสกาคาถามหาการมณีโกนาโวอตยสสปปานีนังโพเรตวาพิตสปปะปโตสกุมุตตมังเอเตนะสัตวะว่ชนะมาหุนตอส์สภุกตะวามหาการมณิโกนาโถอิตายสสปปานีนังโพเรตวาพิตสปปะปโตสกุมุตตมังเอเตนะสัตว์จะวาชนะมาหุนตอส์สภุกตะวามหาการมณิโกนาัถสุขายาสปปานีนังโพเรตวาพิตสปปะปโตสกุมุตตมังเอเตนะสัตว์จว่าชนะมาหุนตอส์สภุกตะวา เมื่อสมัยนั้นสมัยสูตรเอวมีสตวต่างเอกรังสมัยอยพระวาสเกสุวิวรรติกับพิรตุสมีมหาวเดมาตาภิกษุเกน้สิทธิ์ถึงจมเตรพุทธเตหิสเปเหว่อรหันเตหิทัสสหิจาโรกัตธตุหิเทวตาเยเพนะจิติติตาโหติปกรณ์ตามัสษณะภิกุสกฆ์จากอตโขจตุนางสุทาวัสกสยกานังเทวานังเอตตถโหสิอายคโหพระวาสเกสุวิวรรติกับพิรตุสมีมหาวันเดมาตา พิภุสังเขนัสสิติมุจฉนาเตหิวิกุสัเตหิสเปหิวอารหันเตหิธาสหิจารกัทธตุหิเทวตาเยปนะสติปฏิตาโมติปะกบันตังนัสเนปุสังโจรเจนูนัมยมปีเยนะปะกบาเจนูกับสังกบมยมังปะสังกบิตวะปะกบันโตสันติเกบเจขราปสีมาติอัตขวตาเทวตาเสยท้าปินามาภราปริสุสมิจตังวาปะหังภาษาระยะภาษาดิตังวาปะหังสมิจเชยเอวะมวมาสุทาวาเสสุเทเวสุนตระหิตาปะกบะโต วราตัวปติวัติหางสูตรอาตโคตาเทวตาภะกัมันตภิวาติกวาเอกมันตังอัตถังสูตเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภะกัมันโตสันติกยมกาทางภาสศาสีมหาสมัยโยปวานสสุมีเทวกายสมาคตาคะตมะอีมังสมัยยะมะสมัยยะมะยังตัตทิตาเนวาภาสิตสัมันติอาตโคปราวาเทวตาภะกัมันโตสันติกยมกาทางมหาสาสีพิฆวสมาทังหางสูตจิตังอัตโนชุกามการสูต สารติวเนคานิ้าอิตบะอินทริยานิธักขันติปฏิตาติอัตโขบารมาทิวตาภะคุณตัวสันกีมคาตังภาสาสีคีราชเตาปฏิคังอินทะีราโหัเมชาเตจราจิตจุธาวิมาราจุกุมตาสสสนาคาเต อัตถกปรมาเทวตาวาคบันโตสันิเกินมข้าทาอภัสสาสิเยกิติปุตุธังรานังกาตัสนะเตหมมิสันติอภัยภูมิมหายามนุสังเตหังเทวะกายมุเรบุริสันติอัตถุปัจกรรมวิภูนุเตสีเยเบนะภิกขุเมตัสสุโลกธาสุสุเทวตาเยเบนะศีลปสิตาโหติวะสันตังรัศนียภิกุสังคันจาเยเบเตภิกขุเอหิสุกติตรรมทานังรัฐันตตสมาสมุตตาเตสัมีปปปกรรมตานังเอตปรมายวะเทวตาสันิปติตตาหิสุสยธาเป sama se desamawa sayahat tapiangmanimani satu untuk bocah สีโลกัมรุลกสัมมิจตธรรมมาทัยตาเยสตาคีปรามีตาสมาอิตาปุตโตสีหาสันดีราโรมะหังสาบิสัมพุโนอาธฐะมานาสุทภาพิปสนานาเวลาปิญโยปัญจเศรษฐียะตวะวเดกปิตวะตเวงตะโตมินติสตาสาวะเกศาสนนเนติทวะกายาพิชตาเตวิชาณาตพิโกวเตจปมักกระุงถุตวะพุทธศาสนัเตสัมปัตตุระหังสุยนามอาปมานะสานมตทธนามอภเปเกสตามตัทโกสานสัตาสัตตังสตังอิเกษสานังอัตมนุสานะ

สาราคีราติสัสสยขานานาตะวันโนอมันโตชุติมันโตนัำตยสีน้นมาทนาพิกามุภิคุนัสมิติงมนัำอิจเตสวสสัสสยขานาตวันโนอมนโตชุติมนโตนัตัยาสน้อมนาภิกามุภิุนัสมิติงนัเสามิตาปตจสตาานาตวันโนอมนโตชุติมนโตนตยสนนมนาภิกามุภิุนัสมิติงนัคุมพิโรดาคาโกมรุปัสสันิเวสนาพิโยนาสตาสัสัยะขานังุริรุปัสสติคุมพิโรดาคาโกโสปะคามิ มันจาริสังราชสถารโปวสิิกันรรมนาธิปติมหาราชาเจโสพุทธปิตาสภาธรรมนามาภราทีมัตัวติมโตงตัยสสิโอธมนาิกามุิุนาุมิติงมังกินจริสังราชรูปโขาินาคานธิปติมหาราชาเจโสพุทธปิตาสภาธมนามาภรา ที่มันโตชื่อทมันโตน้องตัวเจ้าศรีนงค์มัทธนาปิกามุภิคุณาสิมิติงวังปริมาณบรรจาริสามาชาวิรูปภูมิภาษาเสต็จนัคขนนักทีปติมหาราชเจ้าศรสุวัสดิพุทธปิตาสพระบูรธมนาว่าภรราทิมันโตชื่ิทีมันโตน้องตัวเจ้าศรีนงค์มัทธนาปิกามุภิคุณาสิมิติงวังอุตรนันจาริสามาชาวิรูปตับภาษาเสด็จแลาขันนักทีปติมหาราชเจ้าศรสุวัสดิพุทธปิตาสพระบูรธมนาว่าภรรยาทติมันโตชื่อทีนมันาิโตน้องตัง วัที่3ตรคให้ทีน้ำดนักโภปัจจุบันนักโภจัดกูเบโรตร์มที่สังตัตรนเตมหมาอาชาพปัตตาจิตโรสิสาบธันธนามาราตังสูร์วันีอกปีรัตเดชในสมัยวินนทาสาอาภูวันจิกาสถามายาคุณฑูกเรียนุวิภูจะพุตโตสหะจันทโนกมเสตโตจ่าทีนี้บรทุนในบรทุกจากปานาโทปังันโยจาเทวสุตโตจะมาตรติจิตาชินโจรคานาบุรรอยจัชโนสโพ อากูปัญจสิบปัเจ้าที่ผูุู้้สึกว่าจัใสยเป็นเจจาราชันโอคัตพาสราชุพิโมทมนาภิกามุภิกุณาสิมิติงมะนังอัตากูณาภาสานาคาเวสราสุตตะชก้ากัมมรสตาราอากูทายาคาสัญาติบิยมุนาตตตารัตชาจัอากูนาคาญาติสิโนเอราวัณุมหานาโคสุบะคาสิมิติงมะนังเยนาคาราเชยสางรันติทิ่พาติชาปสีวิจักขู เวหายาสาเตวัชมะตัปตาจิตราสุปนัยติตสานามังอพยัญตานาคารมาธิสุปนโตเขีมวมะกาสิภุตโตสนาหิวาจายิปะยันตานาคาสุปนนาสารนะมังสุภุตังจิตาวชิรตินาสมุทังลสุราสิตาพาตโรวาสาวัจเศติทิมตุลย์เสสิโนปารกัญชามาบิสมะสุราธนเวชสาวิปจิตติจิติติตาปหาราโตนุมุติสามแต่จันตภริปุตารองสุขิรมิโรชมากาสนาหิตตวาวดิงเสนัง กลาหุองพระมุปกามุมนวโยธานิพันธ์เตมิพิคุณาสิมิติงมะนังอาปัวจารีวาปชีเตชะเจชโยโยชาคาขมุวรุณาวรุณาเทวาสุโมตยัสสะสมาสานามตตาปุรุณากายกาอาภูเทว a j a s ส s i n o ถ้าเสรษฐากายสเปนาาตวาีนที่มันโตชุติมันโตน้มันเสีโนมาทัมวิกรรมวิุณสิมิติงรังเวทูจะเทวาสารีจะสมาจเทวมาจะทสุภนิสาเทวาจะนั่มคุบริกิตาสุเรสิเสาเทวาสุรยมคุบริกิตานักขานิปริกิตวะอาภูมันตะวรกาวัสุนังวัาโวเโถสโกปะคาบุริตโตสตเตเตาตตาตายาสเปนาาตวาีนที่มันโตชุติมันโตน้มันเสีโนมาทัมวิกรรมวิุณสิมิติงนั อาตาคูสาบูเชวาทักิทาทิวะจอการจารย์เจาเจมานิพาชินโนวรณนาสะธรรมจัจเจ้านิชกาสูเรยเริตระอาควอเขาวัตเนิโนท่เสติหสัทธากยาสเปนานตัมวินโนอิทิมตชิติมตนอตัวสินโนัฒนาพิกษุมพิคนาสิมิติวะนสมนามาสมนามรุสามนิสธมธาตุธรรมเสกอาบูอาโควุลุปสกาอาตาคูระโยเทวาเยจารโยหิตวาสิโน

นักศาสนาโอทาตะไคหาบโมคาอุเิวาวิจัขนาสมามัตตาและขจามิสกาจเจสสิโนทนานังอาคาปุจโยโจริสาพิวสติทัศเสตธาสัทธากายาสเปนานาตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตนุจเจสสิโนมทมนาพิกรรมพิคุณาสมิติงนังเขมิยาตสิบาญามากันทกาเจสสิโนสัมพิตรการามาสิทธาเฉดทิมนาจัสวา นิมารณะนั้นตีนอาคูอาตาคูปนิมิตาระเสตเตธาสาระกัยจสเปนานาตะวันดีนนลอิติมตุสิติมนโตนั้นตุจิสสิโนธัตมณะภิกขุภูมิกุมาสิบิติงวะนั้เสถเถเถวานิกายาสเปนานาตะวันดีโนลนามันวะเยนะคาชนเยจันเยสัติสาสะอุบุทธะชาติมะขคีระโอตินานาสบังทักขิมมตารนาคังจานะวะสิตาจิตาสุปมาปรมันโตจักปุตตะอิติมตสหัสสนาคุมาโรติโสตสุปะคะสิบิติงวะนังสาสะพ เกาะปโตสิติมันโตพิสมากายอย่เสียสิ้นสุดถ้เสถ่ายสรัอธาคูบันเจกวัติรัติโรเตสัจากมัจจตัอาคาหานิโตพลิวาริโตเตจักสเปบิญเตสิเตติเวสปัมะเกมาระเสนาบิกามิปัสสะกันนสะพันธิมเอตากตาตาปัตตาลาเขนัปปัตตะมตุโวสมันตาลีวาริธามะโุมุจิตาปุจิโนอิติตเตถเมหะัสินุกันะัสินังอเปษยสยีปานินาตระมหะจะสรังคารวาระเพระวังยัตถาปพสโกเมโททะยันโตสวิตโชตถาโสปุจตามติสังตัวสยังวเส ตันจะสัพพ like ัินยิวัจะขุมมตมาตโตมาสวเสชานตมารเสนิกันตาเตวชานาตติกโเตจกรักรสุตะาสนามิตรเคหิปกาในสช่มปิชโยสัพเพิสังขามาพยติตายสินทติสพุเตหิสวกาเตชนสตตเกุลเชยปกบนมเมพุทธเตชสารตนาตยัมิกาเตสัพสิทธิปสิทิวาสิธินารายะมิสุราสิธิปมาจินาชาต อเมริกาสมุทาพูทงกังหาจะสพมัสเสียสิทิวัตุเตชยชยทอรนี่ทอรนีอุตตติอุตตินาทีนาทีชยาชยคอนตินนนิเซยนิรายเซย์เซยนามิเชปนาราซี ชืยชาคัมภีร์นซมพินนาเขีนนาขีปีสศตษุตกาลีเชชาธนิมตโรขีเช่เชืสิงค์ทุธารามุกชาเชืชาวิรุณุกษาตาเชยชาจำพารีธาคนทกเชืชาข้าจคนมัตโรกสระปุโชเสียมยักตีปาชชาวิรุกยตาชิตาชิตาเซนารีปุนัสติโนรดีชยชาสุขาสุภาชีวีชชาท่านติชาเช่ายา สียช,ช, ality, ชีช ute, ช hey, ชชวิตโสันติราชชามรานยอกภกสียชบุรุนเคสเสชรัิเสสุเตชาสยชีพมเมตนาคาสยชาราชาธิราชาชัยชยชีววินสพังชยชาะอรังตาปเจมุรสาวัง เชียชาไม่เฮ็ดสุดอกระโดกระดิ่นที่ว่าเชียชาพมัสสุรขอชาชาโคบิโดนโกจันติมาวีอินะ โยปีผู้ตัสนสิริมาโตยัรตาปิมาโตประเชโยงโคสยามปติมันเตปโมติตาช้ยตถาพมขนาเมิสุโนเชโยภิผุทธัสนสิริมาโตยังราชตาปิมาโตประเชโยงโคสยามปุติมันเตปโมติตาชยตถาอินขนามิสนเชโยภิพุทธัดสนสิริมาโตยังราชตาปิมาโตประเชโยงโคสยามปติมันเตปโมติตา ສေຍຍະຕະຖາເທວະນະຄະນະມີສະໂນເຊວະປິພຸດທະສສະສິລິມະໂຕຍມະຣະຈຕະປາບິມະໂຕປະດາທິໂຍອຸໂພສຍຳໂພຕິມ ช่ยตถาสุปันนะขณะมิสุโนใชยปิพุทธสัตสิลิมาโตยัม่ไดจแต่ปปิมาโตประชาชนอุปโสยามปติมันเตปโมติตาช่ยตถานะขณะมิสุโนใชยปิพุทธสัตสิลิมาโตยัม่ได้แต่ปปิมาโตประชาชนอุปโสยามปติมันเตปโมติตาช่ยตถาสปัมมะขณะมิสุโนชใช่โตพุทธิยามูเรศกยานังนติวัตโนเอวังตะวันไวเชียงพุทิเสียนสุเสยมังคารีอปราชิตปันลังเกสีเสพถึงหมู่เร อติกิเสเกเสตัพพะสัพพะปุธานังคัพพะโตอุททะติสุนะ a ังสุมังพะรังสุทิตังสุทิตังขะโนสมุนโตจะสฏยิตังพมจาริสุปทักขิณังกายกรรมังวจากรรมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกรรมังปณติเตปทักขิณังปทักขิณนิกตวนันตเตปทักขิเนเตระต สุกิตาวิโดธาพุทธศาสนอรคาสุกิตาโซนหาสาสเปยญาติพี่สุนันตุพนโตเยเทวสมินธานีทิกตาติก้ตาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพตานักกันตุสัพพสัตตานังรักขตุชนะศาสนายาการจิปัตนาเตสังสเปปุเรตุมโนไดภาพิตกาเรวัตตุวัสังวัสาวราหกาโรคาจิปตวาเติสานิวาริณตุจสัพพตากายสุขังจิตสุขังอรันตุญาทาระ บทสวดธรรมานิยมสุตตังเอมาเมสุตตังเอกังสมัยังพัตตวาสามัตตินังมิหาติเชตวะวเนกนาเกพิกัสะอารามีตะกะโขพะวพิกขะอามันเตสิพิกวติกะตันเตติเตพิกขะขบันโตปจัสจุสุพัตะวิยตัจโจรปัตตะวพิกเวจตัจตากะตานังปัตตะวติตตากะตานังติตาวาสะตุตัมมติตาตมานิยมตัสสะเปสังขารตุกะเตตังตัจากะโตภิสุมุจจติภิสเมติอภิสุมิจติวาริภิสมิจติวาริติคติเตเชติปันตะเปติปันตะเปติมิวารติสสเปัังฆรตตม อุปัธบวิเวตาตากตานังอุปัธบตาตากตานังติตาวาสัตุตมติตาตมานิยมตาสเปสังขารทุกกาติดตังตาตากโตพิสมุจฉิตพิสเมิติพิสติตุจิวาอันพิสเมิตวาอาจิกิติเตเสติปัตภเวติปัตภเวติเวารติเวสชาติอุตานิกรติสเปนทุกการสังขารทุกกาติอุปัธบวิเวตาตากตานังอุปัธบตาตากตานังติตาวาสัตุตมติตาตมานิยมตาสเปธามานิตาติตังตาตาโตพิสมุจฉิตพิสเมติพิสมิตุ อมพุทธิวัตถวาสิเมตวาอันติกิจิเตสติปันตะเปติปันตะเปติเวชวาริติเวชชติตะเนกโรติสัพเพธมานิตาติอธรรมบุญจำพะกบวะรรมนาเตภิกขุภะคะวันโตองกสีตังพิรานุเตหมวดสวดพระเตกรัตต์าถาเนตีตังนานะวาคะเมยะนะกปฏิกังเขียนะกะตังบุคคลไม่ควรทำคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ลสิ่งที่มาไม่ถึง ยังทัตติรามีนันตรปนัจากนาคตังสิเป็นเด็ก็รับแล้วสินเป็นอาาคก็ยังไม่มาปัจจุบันจักรยทธธรรมกถาตถาวิปัสติอสังยรังอสังขตอตามวิหน่วยเย่ผู้ยังทำมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าน้นที่เท่านั้นอย่างเจ็บแก้มเงี้ยนแกงแก้ของควรวกคนการที่นั้นไว้อาเชว่กิจจะมาตั้งปญามัฑสุเวความเพี่รเว็นกิณต้องรำวันนี้เขาจะรู้คมตามแอรพนี้น้าหิโนสาร์ารเตียมาเสเนนามุจราพวกการเปลี่ยนต่อมันจะราช ทางเวพะเตระตโตติสตโตจิกเตมุนีมุนีผู้สืบผลย่อมเก่าเรียความเบี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกีิดขันตั้งงงกันกันเกินผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีก็น่าชมวสวดธรรมะสังเวกขาปเจกขนะสเปสังขารจิตใจสังขารเสร็ร่องการจิตใจและลูกประธรรมนามประธรรมทั้งหมดนั้นสิ้นมาในเที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหายไปสเปสังขาราทุกขาสังขารคือรื่องการจิตใจและลูกประธรรมนามประธรรมทั้งหมดนั้นสิ้นหมดทื่อเพราะมันเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายสเปธธรรมานิตาสิงทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารเลยไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าตัวก็ตัวของเราอาทุวังชีวิตต่างชีพเป็นของแย่งยืนทูวังระดับความตายของเราแย่งยืนอสองมายาไม่ไตะพังเอาเราจะบตัวเป็นแทะมาลาภุริโยสานังเมีชีวิตต่างชีพเป็นของของเรามีความตายไม่ได้สุดรอบชีวิตต่างเมียตามชีพของเราเป็นของเมเทียมมาุริโยธาหนังเมียี้ตามความตายของเมเทียมวัตถุเนี่ยสังเวชอายางกายโยจิรังร่างกายนี้วิดเดียวอยู่ได้ตั้งนานเปตะวิญญาณโนคันตภาษนยัน ึ่งตัวขอ,อทิ้เงเียร้อยท่เซสติจะขอนอนปัทมิงซึ่งแผ่นดินสดินคอนองอยวงังประดุจธารมะท่อนไม้ท่อนคืนนิ้ละสังทำโยบี้นิจาระประสรังขาราสังขารนั่งหลายไม่เตี้ยงหมอปัทวัยทธรรมิโนมีความเกิดมึนความเส่ิมปมตมธรรมดานุษย์ปัิจรารูชาติขั้นเกิดขึ้นแล้วยังรับไปเตส,สังคมสมิสซสโก ความเข้าไปสงบรับส,ส,สังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่งสเปสตาไม่ได้ติดจากสัต ouais. ว์ตลางทต้องโปร่งลงจะตายสูงไม่ได้จุดสเปนิสเดที่ตายแล้วได้กำลังจะตายแต่เทพมันไม่ได้ซ้ำมีเราก็อยากตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่นถือเป็นแต่ทั้งสยโยความสงสัยในความตายนี้ไม่มีแก่เราบทส่วนเมตตายังกินจิตยังกินจิตสุนันสัพกำมังสเปย์ปัตเตห์กตังคุณยังโลดอนโมทุกตุสุส <pineapple>. ส <ận> นันตุคุณตัวเยเทวะอสศมิ่งธานีกิะตาทิฆาตาสัตว์ทงหุณตัว <rect> <c cev. S 1> สกิดาหุตุตุคาบุตุมัตาปิตาสกิดาหุตุตุคาบุตุสเปยติกาสกิดาหุตุตุคาบุตุสเปียติกาสกิดาหุตุตุคาบุตุสเปียวิสาสเปียข้าสเปียริตาสกิดาหุตุตุคาบุตุสเปียอาจารยยุปชายิติกิดาหุตุตุคาบุตุสเปียนักตาสติกิดาหุตุตุคาบุตุสเปียเทวาสิกิดาหุตุตุคาบุตุสเาสเสยงเสียงทุโว นโมพุทธิสัตว์โตกันติมายาิติปักกวานนโมพุทธิสัตว์โตกันติมายาติปักวานนโมพุทธิสัตว์โตกันติมายาติปักวาปฏิทานกาคาถาญาติวตาสนิเมหาราาสเนทูเปโพธิตริงตริงตาธรรมธามมนะพุทธบูชิตาสติเงินโรเตียาวิหารมันทะเลเทราจมมะานวกาจปิกโกสารามิกาฐานาปัสกาขมาจะเทสานิขมาจอิสลาสปาราภูตาสุกิตาพันตุเตจชนะพุชานเยตเปชะ อันได้สัมบวาสังเสทิฐเจตาอัฐโมปตติกานินยานังธรรมะวังพิจเตสเปปิทุกขสครุรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธาราจุบุคราสังกูหุนตุสัมโมเขวะอัตตาญาจจะหิตาวัจจะอเมระขตุสัตธรโมสเปปิธรรมจาริโนภุติสัพปุเริยมะธรรมอริพุเวติเตปัสนาหุ่นตุสเปปิปานิโนพุทธศาสเนสัมภาธาลังเวชันโตกาลิเตโปวัสันตุุติภาวยสตานัง สันมิทธังเนตุเวธนิมาตาพิตาจัตติัตอันตราชังนิจังรักขันติพุตตตังเอวังธมีะราชาโณประชังรักขันติสัพพาทีวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปตานิทุกขภาพปตานิพยาสุขปตานิสุขภาพปตุสเปติปันนิโนเอตาวัตาจามิหิสัมปตังมุญะสัมปตังสเปติวานุโมทันโตสัมปสิทธิยาฏาิัฏฐานังตันโตสัทยาสิสังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิระวาพิระตาหุตุขจันตุเทวตาคาตา ขนตุสัพังสมมาคารังรักขันตูสพติวตาสปภตตาหุือวเวนาสนติขันตุนิรันตังขันตุสพางสมมาคารังรักขันตูสพติวตาสปัตตมานุภาเวนาสนตีขันตุนิรันตรัง คนตัวสพพังสุมาครังรัคนตัวสัพพติวตาสัพพสัมภาหรือว่าเป็นหนาสนติคนตัวนิรันต์ตรังสเปือพุทธาราปตาปัญจกานันจะยังพระรังอานันตาเชนราขังอันธานิสัพพโสสเปือพุทธาราปตาปัญจกานันจะยังพระังอนันตาเชนะขังอันธามิสัพพโสสเปือพุทธาราปตาปัญจกานันจะยังพระังอนันตาเชนะขังอันธามิสัพพโสสเปือพุทธาราปตาปัญจกานันจะยังพระังอนันตาเชนะขังอันธามิสัพพโสสเปือพุทธาราปตาปัญจกานันจะยังพระังอนันตาเชนะราขังอัน ตาเเชนกงธรนิสัพโสสเปียงพุทธาระปตาปัญจิกานันจะยังพรางอรันตาเเชนก่งธนิสัพโสสเปียงพุทธาระปตาปัญจิกอนันจะยังพรางอรันตาเตเชนักงธานิสัพโสสเปียงพุทธาระปตาปัญจิกอนันจะยังพรางอรันตาเชนักแหงธานิสัพโสเริ่แรกในมูส่นี่พระเจ้าได้เสด็จสารได้พระพุทธองนนนี้ข้าพเจ้าขออนุมกนาุรุธถวายเป็นพระราชประสแส่นเด็พนันเศรษกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนิเหนาพระชุณห์สันธาราย อ้อน,นิส่งเหตุบุคคลนนี้จะเ,เป็นสัพพสิริมุคลแก่ข้าพเจ้าให้เขาคาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างแต่าะรังปวงให้มีอย่างาละล้านสุจริตที่มัน่คนคงเป็นสมาลิมชอบทำคำว่าไม่ไม่มีอุจจาระจุดขอได้ได้รีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นอยู่ในควาสอนในพระส่าสมาลิมประเจ้าดำรงอยู่ในความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลครั้งนี้ปวดประสิทธิ์ประสาท ควาสงูงน้ภาพถึง่มูคลไปสูงวัตถุมุคลน้อยตายญาเศษทีตั้งฝ่ายไทยแม่ฝ่าไยลาวรวมถึงวัตถุมุคลทั้งควรที่3ามสิบองค์เดได้จัดสังให้ใหเปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวาพเพืแต่ราะันสังเกตทำนห้ผลให้เป็นสิ่งมงัลแก่ผู้ครอบครองและผู้ผูชารการเถิด